ร้านโกช็อปบริการกด game pass และไอเทม map ต่างๆมากมาย มีทั้ง Anime Fighter Simulator map Blox Fruits map King Legacy บริการกดเพชร map All Star และรับกดเพชร map Anime Dimension ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้พี่จะมาสรุปอัปเดต ยี่สิบเอ็ด กันนะครับ เป็น patch ที่ พี่มองว่าใหญ่ ใหญ่ในระดับหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ามีตู้กับมีตู้เรื่องการ re-talent อย่างที่พี่เคย spoil ไปเลยนะครับ แล้วก็เคยพูดพูดไปแล้วนะครับ แล้วก็มีเรื่องการแยกระบบดันสาม สามระบบนะครับ ก็คือจะมีดันแบบยากแบบง่าย แล้วก็แบบธรรมดานะครับเดี๋ยวพี่ค่อยพูดอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือที่ขี่ด่านใหม่นะครับ อ่า นี่เลย feel เหมือนตอร์ปิโดในมาริโอนะครับ เผื่อใครเคยเล่นนะ มีตานะครับ เอ่อ มีตานะ นี่ที่ขี่มีตานะครับ เห็นไหม โอเค ประมาณนี้นะครับ เอ่อ ส่วนอัน เอ่อ ไม่ใช่ จะพูดอะไรไปเนี่ย <laughs> โทษทีนะครับ ส่วนด่านใหม่นะครับ มาจากเรื่อง เอ่อ Chainsaw นะครับ ถ้าตัวนี้คุ้นๆก็คือตัวรับของด่านไอ้นั่นนะ ฮาโลวีนนะครับ ชุดแบบเดียวกันเลยนะครับ อ่า แล้วก็ในอัปเดตนี้นะครับ มีเรื่องอย่างที่พี่บอกไปเลยนะครับ เรื่องตู้ re-talent นะครับ ตู้ re-talent ใช้ยังไงนะครับ ใช้ผลในการอัพ talent นะครับ อย่างที่เราเดาไว้นะครับ นี่เลย อย่างแรกนะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นตัว craft จะไม่สามารถอัพ talent ได้นะครับ แต่ว่า อ่า ตัวที่เป็นปกติที่สามารถสุ่มหาได้ วงเล็บนะครับ สามารถสุ่มหาได้ก็จะ re-talent ได้นั่นเองนะครับ นี่เลย เราก็แค่หยิบตัวมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะใช้เป็นผลเป็นผลในแต่ละระดับแต่ละระดับเลยนะครับ เอ่อ อันนี้ดีหน่อยอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็น shiny กับธรรมดาเนี่ยก็ใช้ผลเท่ากันเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว craft ไม่สามารถอัพได้นั่นเองนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นใครมี craft บับลุงแต่ว่าได้ก่อน patch ที่ ยี่สิบ ก็เสียใจด้วยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิธีการใช้นะครับ ใช้ยังไงให้คุ้มนะครับ พี่บอกไว้ตรงนี้เลยว่าแนะนำให้อัพ base damage ก่อนนะครับ แล้วก็สมมุติว่าถ้าเราผลน้อย อ่ะ อย่างเงี้ย พี่ก็จะอัพเป็น base damage ไปเลยนะครับ อย่างเงี้ยสุดได้เลยนะครับ เพราะว่าเอาที่ ดี พี ซี นะครับ อ่ะ ตอนนี้ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วพอเรามีผลเหลือค่อยไปอัพอย่างอื่นนะครับ อ่ะ พยายามทำให้มันไม่ติดลบก่อนนะครับ ค่อยไปบวก ทำข้างบนให้บวก อ่า แต่พี่แนะนำเลยนะครับ ให้ข้างบนเนี้ยบวกให้สุดก่อนนะครับ แล้วค่อยไปทำให้อย่างอื่นไม่ติดลบนั่นเองนะครับ โอเค เข้าใจกันง่ายๆนะครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็มาที่โค้ดใหม่นะครับ โค้ดใหม่ชื่อโค้ดว่า Underworld นะครับ นี่พิมพ์ตามพี่ได้เลยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ไม่ได้นะครับ ฝากพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์นะครับ นี่นะครับ Underworld นี่ได้เหรียญดาวด้วยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงใน Time Trial นี่ครับ นี่ ตอนนี้มีสามระบบ เอ่อ สามด่านแล้วนะครับ อย่างที่พี่บอกเลยนะครับ นี่ ก็คือ เอ่อ นี่จะเป็น Lesser อ่ะ นี่จะอ่านว่าเป็น Lesser หรือเปล่านะครับ เรียกเป็นสามระดับแล้วกันนะครับ ง่าย ระดับ เอ่อ ระดับง่าย ระดับกลาง แล้วก็ระดับยากนั่นเองนะครับ ก็คือ เอ่อ easy medium แล้วก็ hard นั่นเองนะครับ เอ่อ มันจะแบ่งเป็นทั้งหมด ห้า เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้องนะครับ ก็คือ เอ่อ ของ Lesser เนี่ยก็จะเป็นทั้งหมด ห้าสิบ ห้องนะครับ ตั้งแต่ห้องหนึ่งถึงห้อง ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ ในระดับ medium เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณห้อง ห้าสิบ ถึงห้อง ร้อย นะครับ ในระดับ hard นี่จะเป็นจะเป็นห้อง ร้อย ขึ้นไปนะครับ ก็คือตอนนี้มีสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ quest ได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ quest จะเปลี่ยนเป็น หนึ่งถึงห้าสิบ ทุกห้องนะครับอ่านี่ quest จะเป็น ยี่สิบ ห้องอ่าสี่สิบ ห้อง ห้าสิบ ห้องนะครับจะมี ยี่สิบ ห้องด้วยหรือเปล่าพี่ไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูนะครับ น่าจะมี ยี่สิบ ห้องด้วยนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบ ประมาณนั้นครับอ่ะตรงนี้ก็จะเป็น quest ของด่านที่หนึ่งถึงห้าสิบนะครับ ไม่รู้ว่าได้อะไรบ้าง แต่อันนี้จะเป็นห้อง quest ของ หกสิบ กับ เจ็ดสิบสอง นะครับ มันก็จะแบ่งตามไปนั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือ อ่าการนี่นะครับ Defense Mode Drop นี่นะครับ นี่เลยที่มันเปลี่ยนจากตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้คืออะไรนะครับ ตรงนี้ก็คือการ ฟาร์มดันดาวเนี่ยจำเป็นต้องใช้ตัวแม่เหล็กแล้วนะครับอ่ะมันจะไม่คูณได้จากค่าเงินนะครับอ่ะสมมุติว่าเราใส่ทีมเงินอ่ะตัวทองแบบพวกนี้ เราไปฟาร์มดันดาวเนี่ยจะได้น้อยกว่าการใส่ทีม collector แล้วนะครับ อันนี้อันนี้คือการปรับมาใหม่นะครับอ่าแล้วก็ถ้าใครมีค่า drop เอ่อค่า drop คูณเยอะๆเนี่ย ที่เห็นในกลุ่มนะครับ ลงกันได้สูงสุดประมาณ หกร้อยสี่สิบ บี นะครับต่อหนึ่งครั้งไม่มีไม่มีอีเวนต์นะครับ แต่ว่า เอ่อบ่นนิดหนึ่งก็คือพี่ฟาร์มไป ใส่ทีมทองนะครับ ลงได้แค่รอบละ สามร้อยห้าสิบ นะครับ อันนั้นมีอีเวนต์เงินคูณสองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ใครลงใน patch ใหม่นี้ก็จะคุ้มกว่านะครับอ่าก็ใครที่ลง patch ก่อนอันนี้ก็จะเจ็บตัวไปนะครับ แต่ว่าช่างมันนะครับฟาร์มใหม่ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าตรงนี้เนี่ยเจ้า Defense Mode Drop เนี่ยก็คือการที่เราใส่แม่เหล็กที่เป็นค่าคูณ drop อ่ะแล้วพี่ใส่ดูนะครับ จะได้ไม่งงอ่ะ นี่นะครับทีมแม่เหล็กปุ๊บอันนี้นี่จะเป็นคูณ drop อย่างนี้นะครับ มันจะเพิ่มการ drop ดันของ จำนวนดาวอ่ะจำนวนดาวใน Defense Mode ให้นะครับอ่ะนี่เลย แล้วก็กล่องของขวัญนะครับ จะดีเหมือนเดิมนะครับ ดียิ่งกว่าเดิม เนื่องจากว่ามันใช้ได้ทั้งสอง สองแบบเลยนะครับสองโหมดเลยก็คือได้ทั้งฟาร์มเงินธรรมดา แล้วก็ฟาร์มเงินในเอ่อ Divine เอ่อไม่ใช่ Divine สิ Defense Mode นะครับโทษที ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ จะเป็นเรื่อง การเอ่อล็อก ค่าล็อก passive นะครับ อันนี้พี่ยังไม่ชัวร์นะว่าใช้ยังไงนะครับ แต่ว่า พี่มองว่าไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ ไม่ถ้าถ้านับแล้วจริงๆ มองว่าถ้าเขาเพิ่มระดับไอ้ระบบ Auto Fill มาจะสำคัญมากกว่านั่นเองนะครับ อัปเดตนี้ก็พี่มองว่าเป็น patch ที่ใหญ่ในระดับหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ามีตู้ Retalent เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่มีตัวระดับตัวที่เป็นขั้น Mythic หรือว่าตัวลับหรือว่าตัวแบบพวก Mythic Shiny รับ Shiny Divine Shiny ก็จะสามารถอัพค่า Talent ได้แล้วนะครับ ตอนนี้พี่ อัพไปแทบทุกตัวแล้วก็เหลือตัวแค่ตัวในตู้นะครับ ตัวในตู้พี่ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตารับในโลกล่าสุดพี่ยังไม่ได้นะครับ เปิดไปเป็นแสนแล้วก็ยังไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับว่าจะได้ตอนไหนนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาสรุปอัปเดตสั้นๆง่ายๆให้ฟังนะครับ แล้วก็ ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มมาแปลในนี้ได้นะครับ เดี๋ยวพี่แปลให้ฟังก็ได้นะในนี้นะครับนี่เลยอ่ะนี่นะเขาบอกว่ายิ่ง room อ่ะยิ่งระดับห้อง room เนี่ยไปไกลก็ยากเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเขาบอกให้นี่นะอ่ะประมาณนี้นะครับ แบบห้องที่เปลี่ยนขั้นเนี่ยก็จะยากขึ้นนะครับจะสรุปให้ฟังง่ายๆทั้งหมดนี้นะครับ แล้วก็ในแต่ละระดับเนี่ยจะเพิ่มเงิน drop ให้ด้วยนะครับ ระดับระดับที่หนึ่งอาจจะคูณประมาณ หนึ่งจุดห้า ระดับสองอาจจะคูณสอง ระดับสามอาจจะคูณสามนะครับพี่ลองไปฟาร์มแล้วได้เยอะกว่าเดิมนะครับอ่ะแล้วก็ดันกลางเป็นสำหรับด่านฟาร์มหินนะครับ แล้วก็นี่นะครับ อันนี้คือบอก quest นะครับนี่เลยบอก quest ไม่ใช่ quest Reach room นะครับ to unlock upgrade นะครับก็คือพวกเอ่อพี่ไม่มั่นใจว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับ shop นี่หรือเปล่านะครับ แต่ว่าตอนนี้พี่ปลดไปหมดแล้วครับอาจจะไม่รู้ว่าไม่น่าเกี่ยวนะอ่ะนี่นะครับไอ้พวกที่บอกว่า reach room to unlock upgrade ก็คือน่าจะเป็น quest นะครับนี่ quest ใส่ตัวเพิ่ม quest ตัวเปิดเปิดตัวเพิ่มอะไรอย่างนี้นะก็นี่นะครับนี่ T difficult T difficulty นะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะอ่ะ which นี่นะครับ increase drop ก็คืออ่าในแต่ละด่านเนี่ยก็จะเพิ่มการ drop ไม่เหมือนกันนะครับอ่าง่ายก็จะเพิ่ม drop shard น้อยนะครับ กลางก็จะเพิ่ม drop shard ในระดับหนึ่งแล้วก็ท้ายน่าจะเพิ่มทั้งคูณเงินแล้วก็คูณ drop เลยนะครับ แล้วก็ในแต่ละเวลาที่มันมาเนี่ยจะเป็นเวลาทั้งหมดเอ่ออ่าด่านแรกเนี่ยใช้เวลาช่วง สิบห้านาทีนะครับ ก็คือเอ่อทุกๆ สิบห้านาทีของชั่วโมงนะครับ ก็คือสมมุติว่าตอนนี้เป็นเวลาตีสามอ่ะสมมติว่าตีสามนะครับอ่าไอ้ดันเนี้ยก็จะมาตอนด่านแรกก็จะเปิดตอน สิบห้านะครับตีสามสิบห้านะครับอ่ะอ่าไอ้ดันตรงกลางจะเปิดประมาณ สามสิบห้านาทีนะครับ ก็จะเป็นตีสามสามสิบห้าก็จะดันดันตรงกลางก็จะเปิดนะครับอ่ะประมาณนี้ไม่ก็อาจจะเป็นยี่สิบห้าพี่ไม่ชัวร์พี่ไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องรอดูกันรอดูเวลากันชัวร์ๆนะครับไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับนี้อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเปิดช่วง ห้าสิบห้า นะครับอ่ะสามห้าสิบห้าก็จะเปิดนะครับ ก็คืออีกสิบนาทีนะครับ ตอนนี้ที่พี่อัดอยู่ก็ประมาณตีสามนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวรับตัวรับในด่านนี้นะครับ ตัวรับที่เป็นมอนว่าเป็น unit ที่เราต้องไปตีอยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาทางซ้ายมือนี่นะครับ ที่เป็นรากแบบนี้นี่ก็เดินมาตรงนี้นะครับ เกิดตรงนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมเลือดเอ่อเลือดธรรมดาจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง คิวนะครับร่างใจแอนก็จะเพิ่มมาเห็นประมาณนี้นะกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ใครที่อยากได้ข้อมูลอะไรในอัปเดตนี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วก็คลิปตัวตก meta ติด meta มาใหม่มาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถ้าพี่เปิดด่านท้ายไว้เยอะเนี่ยพี่ก็มารีวิวให้ดูเหมือนเดิมนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็ดีนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากได้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับแบบนี้เพิ่มนะครับหรือว่าเกี่ยวกับอัปเดตนี้เพิ่มคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วก็พูดอย่างหนึ่งนะครับร้านพี่นะครับพี่จะเปิดเวลาพี่ตอบแชทพี่จะตอบตอบช่วงว่างๆนะครับ ก็ถ้าไม่ได้ตอบใครก็ขออภัยด้วยนะครับ อาจจะฟาร์ม ไอ ดี ลูกค้าคนอื่นอยู่นะครับ ไม่ต้องสแปมข้อความมานะครับใครอยากทักมีปัญหาอะไรก็พิมพ์ไว้ได้เลยเดี๋ยวพี่มาตอบเองนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ